สวัสดีครับพบผมนะฮะโต OPTO Channel นะฮะอ่ะคลิปนี้นะจะมารีวิวนะฮะสำหรับตัวรถแมคโครนะฮะของ Huina นะฮะตัวนี้ณตอนนี้นะครับมีอยู่ให้ทั้งหมด หก รุ่นนะครับหกรุ่นเต็มๆเลยนะฮะเริ่มจากรุ่นแรกนะฮะรุ่น หนึ่งห้าห้าศูนย์นะฮะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะฮะตัวที่สองนะเป็นรุ่น หนึ่งห้าห้าหนึ่ง มาใหม่แขนยาว ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะแล้วก็ตัวที่สามนะฮะเป็นตัวทรงวอลโว่นะฮะรุ่น หนึ่งห้าเก้าสอง นะฮะราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็ขยับมาเป็นตัวระบบเซอร์โวนะฮะรุ่น หนึ่งห้าเก้าสาม ตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่หนึ่งอ่า สามพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะแล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นรุ่นอ่า Huina หนึ่งห้าเก้าสี่นะฮะราคาที่ แปดพันสองร้อย บาทนะฮะสำหรับตัวสีขาวตัวนี้แล้วก็พี่ใหญ่ของเขานะฮะในสายตัวนี้ก็คืออ่ารุ่น Huina หนึ่งห้าแปดศูนย์ วี สี่ นะฮะจะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่รุ่นกันได้เลยนะครับตัวรุ่น หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะฮะเป็นตัวเริ่มต้นนะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเนี่ยวัสดุของเขานะเป็นพลาสติกนะแท็กนี้เป็นยางนะแต่ตัวนี้นะวิธีการเล่นก็ สิบห้า Channel นะฮะ ก็จะเล่นได้ลักษณะประมาณนี้นะฮะหมุนได้รอบตัวนะครับ เดินหน้าถอยหลัง บุ้งกีเป็นเหล็ก อ่าแต่ว่าตัวนี้เป็นระบบเฟืองนะฮะมันจะดังลักษณะประมาณนี้ นะครับ อ่าเนี่ยฮะนี่คือสุดเฟืองของเขานะฮะ ถามว่ารูดไหมก็ยังไม่รูดนะฮะถ้าแต่ว่าถ้าฝืนไปก็จะรูดเหมือนกันนะฮะ นี่ครับนี่บุ้งกีเป็นบุ้งกีเหล็ก นะขยับได้หมดนะฮะตัวนี้ นี่ นี่คือตัวเริ่มต้นนะของ Huina รุ่น หนึ่งห้าห้าศูนย์นะฮะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยอ่าต่อไปนะมาดูรุ่นนะฮะตัวใหม่ของ Huina นะฮะคือรุ่น หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะตัวนี้ผมติดตั้งสติกเกอร์นะฮะเป็นสติกเกอร์ฮิตาชินะแล้วก็พับแขนสุดแล้วนะเป็นรุ่นแขนยาวนะฮะอ่าสเปคอ่าวงจรอะไรเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวรุ่น หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะฮะตัวนี้ราคาที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับข้อดีของมันก็คือตัวนี้ก็คือทรงแขนยาว พับแขนให้อ่าพับแขนสุดนี่ก็คือทำ modify เพิ่มเติมนะแล้วก็ติดตั้งสติกเกอร์นะครับนี่คือรุ่น หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะครับโอเคครับอ่าต่อไปนะเป็นรุ่น Huina รุ่น หนึ่งห้าเก้าสอง นะตัวนี้ก็อ่าทรงของเขาก็จะคล้ายๆกับตัว Volvo นะฮะแล้วก็จุดเด่นของเขาตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่นะเป็นแบตเตอรี่ เจ็ดจุดสี่ เล่นได้นานนะคะแล้วก็รีโมทนี่เป็นรีโมทจอยสติ๊ก แบบนี้นะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยมันจะจะง่ายกว่าเดิมนิดนึงนะก็คือโยกลักษณะอย่างนี้ บุ้งกีเป็นบุ้งกีเหล็กนะฮะแต่ว่ายังเป็นระบบเฟืองเหมือนเดิมมันจะดังแก๊กหน่อยนะครับ อ่านะจะดังแก๊กประมาณนี้ นะการหมุนนะครับ อันนี้ก็คือ control เนี่ยมันจะ control ง่ายนะครับ นะใช้จอยสติ๊ก นะจะต่างกับรุ่น หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้ นะนี่คือราคาโปรโมชั่นนะฮะ นี่นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับรุ่นหนึ่งห้าเก้าสองนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือรีโมทนะจะเป็นจอยสติ๊กแล้วก็แบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะก็เป็นรุ่นที่สี่นะของ Huina นะครับจะเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วก็เป็นตัวที่นิยมที่สุดนะราคากลางๆนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นของเขาคือ Huina หนึ่งห้าเก้าสามนะฮะ จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือว่าแบตเตอรี่นะฮะที่ให้มาเนี่ยเป็นแบตเตอรี่อ่า เจ็ดจุดสี่ เล่นได้นานนะฮะ แล้วก็ อ่าเป็นระบบ servo นะฮะระบบ servo จะไม่มีดังแก๊กๆเหมือนระบบ servo นะฮะแล้วก็ตัวเอวเนี่ยหมุนได้รอบ หมุนได้รอบตัวนะรีโมทคอนโทรลจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะจอยสติ๊ก นะครับ นี่นะมันจะเป็นแบบ servo นี่ฮะเวลาเราขุดดินขุดทรายเนี่ยตัวนี้สามารถขุดได้จริงๆนะเป็นระบบเซอร์อ่า servo ไหมฮะมันจะล็อกเลย บุ้งกี่เป็นบุ้งกี่เหล็กนะสำหรับตัวนี้ครับ นี่แล้วก็หมุนรอบตัวเนี่ยกี่รอบก็ได้นะฮะตัวนี้จะไม่มี limit นะครับตัวนี้ราคาที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะ ถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นนะแล้วก็ความแรงนะ speed เนี่ยเร่งเร็วตามมือจะช้าจะจะจะเร็วนะอยู่ที่มือการเล่นด้วย นะครับนี่ฮะ ช้าเร็วตามมือได้เลยนะฮะสำหรับรุ่นนี้ครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะฮะ สำหรับรุ่นหนึ่งห้าเก้าสามราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทถ้าอัพแขนนะครับราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย อัพแขนสุดนะมีเหมือนกันนะรุ่นหนึ่งห้าเก้าสาม วี สอง ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปได้เลยครับต่อไปนะเป็นตัวที่ห้านะฮะชื่อรุ่นของเขาคือหนึ่งห้าเก้าสี่นะฮะตัวนี้อัปเกรดมาจากหนึ่งห้าเก้าสามนะครับจุดเด่นๆของตัวนี้เลยก็คือช่วงล่างนะฮะ track นี่เป็นเหล็ก นะ track เป็นเหล็กแล้วก็ระบบเนี่ยเป็นระบบ servo เป็นเหมือนหนึ่งห้าเก้าสามเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะมีหัวเจาะมาให้มีหัวคีบบอลมาให้แล้วก็มีหัวคีบเหล็ก นี่นะครับมาให้นะสามารถเปลี่ยนหัวนะได้ทั้งหมดสี่หัวนะครับ อ่าวิธีการเล่นนะตัวนี้ก็เปิดใส่ถ่านเหมือนเดิมนะรีโมทของเขาเป็นตัวสีแดงลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นระบบอ่า feed screw นะระบบ feed screw นี่มันก็ลักษณะนี้ แต่มันจะเป็นเหล็กนะครับเนี่ยฮะเดินลักษณะนี้เลย หมุนได้รอบตัวนะไม่มีอ่าไม่มี limit นะฮะแล้วก็ขุดดินขุดอะไรได้เลย นี่นะครับนี่คือรุ่นหนึ่งห้าเก้าสี่ อ่าหนึ่งห้าเก้าสี่จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่าตัวนี้ราคาที่ แปดพันสองร้อย บาทนะฮะถ้าอัปเกรดแขน วี สอง พับสุดเนี่ยราคาที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อ่าต่อไปนะมาดูตัวรุ่นใหญ่นะฮะของของรุ่น Huina เลยนะฮะชื่อรุ่นของเขาคือ หนึ่งห้าแปดศูนย์ วี สี่ นะเป็นตัวรถแมคโครเหล็กทั้งคันนะตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่สักประมาณอ่าเจ็ดกิโลนะสำหรับเฉพาะตัวรถนะครับอ่า arm เหล็กบุ้งกีเหล็กระบบ servo track เหล็กนะช่วงล่างเป็นเหล็กนะฮะแล้วก็ตัวนี้มีหัวเจาะมาให้นะฮะหัวคีบมาให้นะมันในกล่องกล่องของเขาก็จะเป็นกล่องหนังนะครับแล้วก็มีตัว smoke นะจุดที่แตกต่างนะครับ อ่าหน้าจอรีโมทจะมีหน้าจอ display นะครับ นะแล้วก็มี smoke ทำควันนะฮะ เนี่ย smoke ทำควันของตัวนี้นะครับจะเป็นแบบนี้เลย บุ้งกีเหล็กนะเหล็กทุกอย่างนะสำหรับตัวนี้ครับ ตัวนี้ราคาที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฮะสำหรับตัวรุ่นอ่าหนึ่งห้าแปดศูนย์เวอร์ชันสี่นะครับ นี่ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะอ่ะนี่คือแมคโครทั้งหมดนะของรุ่นอ่าของยี่ห้อ Huina นะฮะมีทั้งหมดหกรุ่นด้วยกันนะครับอ่าสนใจตัวไหนนะฮะก็สามารถติดต่อตัวทอยได้สามช่องทางเลยนะครับหนึ่งโทรสองไลน์สามผ่าน Facebook นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Opto Toy ไว้นะฮะเราจะมีของรางวัลแจกให้ อ่าทุกต้นเดือนนะครับโอเคคลิปนี้ดูอยู่อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง OPTO Channel ด้วยนะครับโอเคครับไปแล้วสวัสดีครับ